กำลังจะไปนู่นฮะ ธนาคาร เปิดบัญชีธนาคาร บัญชีบริษัท เปิดบริษัทแล้วอย่าลืมไปเปิดบัญชีบริษัทด้วยนะฮะ สิ่งที่ต้องเตรียมนี่นี่ ตายางตายางนี่ตายางต้องเตรียมด้วยนะโอ้โหเพียบเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็สำคัญที่แบบตอนนี้ก็รอก็จะเดินเข้าไปอยู่นะฮะก็ วาระการประชุมนี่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 วาระการประชุม รายงานการประชุมผู้ถือหุ้น เพื่อเราจะเปิดบัญชี ธนาคารของบริษัทหลังจากที่เราจดบริษัทแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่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 หนังสือรับรองเนี่ยดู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  นี่นะ หนังสือรับรองด้วยนะ เตรียมให้พร้อมนะ แล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านเนาะที่สำคัญคือ กรรมการผู้มีอำนาจลงนามเนี่ยมาเปิดเองนะครับ แต่ละธนาคารไม่เหมือนกันนะ แนะนำ ใครถือหุ้นอยู่ด้วยเนี่ย เอาบัตรประชาชน ซึ่งถ่ายเป็นสำเนานะติดไปด้วยนะครับ แต่ละธนาคารไม่เหมือนกันตอนนี้เราจะไปธนาคารนี้นะ นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากได้สมุดแล้ว